42 วัน ท่านลองคิดเอาเองว่าคนที่ไม่รู้สึกตัวเลย 42 วันเนี่ย สามารถพูดคุยกับพวกเราได้เนี่ย ผมเองยังแปลกใจกับตนเองว่า ต้องขอบคุณอีกครั้งฮะ ในกำลังใจที่ ทุกคนได้มอบให้ ซึ่ง บางท่านอาจจะเห็นว่า ผมเดินเข้ามาที่ห้องประชุมเนี่ย อาจจะยังไม่ค่อยแข็งแรงนัก จะมีบางครั้งมี ลูกสาวหรืออาจารย์นิธิพัฒน์คอยช่วยดูแลบ้าง แต่นั่นเป็นสิ่งที่ บอกอยู่อย่างหนึ่งครับว่า เมื่อวันก่อนเนี่ย แย่กว่านี้อีกนะ ตอนผมรู้สึกตัวด้วยตนเองอ่ะ ยังมีความรู้สึกว่านี่คือขาของเรา นี่คือแขนของเรา เพราะมันไม่มีกล้ามเนื้ออะไรเลย ลงมานั่งอยู่ข้างเตียงเนี่ย ยังมีความรู้สึกว่า เหนื่อยมากเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ที่เดินมาแล้วก็มาร่วมกับ อาจารย์หมอทั้ง3ท่านมาแถลงข่าวได้เนี่ย ก็ถือว่าดีกว่าที่ เป็นมาโดยปกติ ก่อนหน้านี้อย่างมาก อยากจะบอกว่าจริงๆผมอยู่ที่ศิริราชพยาบาลเนี่ย 82 วัน ใน 82 วันเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ไม่รู้สึกตัวเลยนะ 42 วัน ท่านลองคิดเอาเองว่าคนที่ไม่รู้สึกตัวเลย 42 วันเนี่ย แล้วมาสามารถ พูดคุยกับพวกเราได้เนี่ย ผมเองยังแปลกใจกับตนเองว่า เราเดินมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรบ้าง ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงทางศิริราชพยาบาลที่ ได้ให้ความอนุเคราะห์กับทาง สมุทรสาครนะ เพราะว่า ทางท่านอาจารย์นิธิพัฒน์เนี่ย ก็ไปร่วมมือตอนที่ค้นพบในเรื่องเกี่ยวกับ โรคโควิดในชุดใหม่ ที่ตลาดกลางกุ้งที่สมุทรสาคร แล้วก็เลย ถือโอกาสรับตัวผมมาที่ ศิริราชพยาบาลพอดี เพราะฉะนั้นอยากบอกกับทุกท่านบอกกับทางสื่อมวลชน บอกกับทางสาธารณชนนะว่าความรุนแรงของโควิดเนี่ย มัน ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง มันสามารถที่จะเกิดความรุนแรงเกิดขึ้นมาได้ ไม่น่าเชื่อนะว่าคนที่ ไม่สามารถรู้สึกตัวเลยได้เนี่ย ไม่รู้ตัวเองใน 42 วันเนี่ย จะสามารถมีชีวิตอยู่ได้ วันนี้ผมต้องขอบคุณทาง ศิริราชพยาบาล ขอบคุณกำลังใจจากพวกเราทุกคนอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณคนไทยทั้งประเทศ ขอบคุณคนสมุทรสาคร ขอบคุณคนศรีสะเกษขอบคุณคนพิจิตรคนสุพรรณบุรี ที่ผมเคยรับราชการมา ซึ่งล้วนแต่เป็นกำลังใจให้กับผมเอง ขอบคุณแพทย์พยาบาล และบุคลากรทางสาธารณสุข ที่กรุณาให้ความช่วยเหลือ กรุณาให้ความอนุเคราะห์ดูแลผมเป็นอย่างดีเลยทำให้ผมสามารถกลับมาเดินเหินได้ อาจจะยังไม่ปกติ อาจจะยังต้องใช้เวลาแต่ว่ามันดีกว่าที่ เราคิดไว้เยอะเลย ดีกว่าวันที่เรารู้สึกตัวครั้งแรก แล้วก็มีความรู้สึกตกใจว่านี่คือขาของเราเหรอนี่คือแขนของเราเหรอแต่นี้รู้สึกมันมีกล้ามเนื้อแล้ว เราสามารถเดินมาได้แล้ว เราสามารถพูดได้สื่อสารได้ เชื่อไหมครับว่าวันแรกที่ผมรู้สึกตัวเนี่ย ผมพูดไม่ได้นะ ว่าตอนนั้นท่าน ทางคณะแพทย์เนี่ยเอากล่องมีท่อช่วยหายใจยังอยู่ แต่นี้เอาออกหมดแล้ว เครื่องพันธนาการทั้งหมดออกหมดแล้ว ชิ้นสุดท้ายเลยคือเมื่อกี้เนี่ยก่อนมาคือสายรัดข้อมือ บ่งบอกว่าเป็นคนไข้ของศิริราช ตอนนี้ไม่เป็นแล้ว <laughs> ท่านอาจารย์ประสิทธิ์จะคุยยังไง ผมอาจจะกลัวไม่กลัวก็ได้ <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณทางคณะแพทย์ พยาบาลและบุคลากรทางสาธารณสุข ขอบคุณทางสื่อมวลชนและคนไทยทั้งประเทศ ที่กรุณาเป็นกำลังใจให้ความช่วยเหลือให้ความอนุเคราะห์หลายต่อหลายอย่าง